โดนไหมนะ โดนไหม โอ้ยางก็หลุด โดนปลาช่อนครับตัวไม่ใหญ่ หลุดยัง โอ้ หลุดไปแล้วมั้ง หลุด โอ้ ไม่ได้กิน อดแดก ครับก็ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของพรานปลา PL ครับ วันนี้ก็ออกหมายที่ ฝายตะวีครับ ยิงนัดแรกก็พลาดซะแล้วครับโดนนะครับเมื่อกี้ ใส่กระตุกมืออยู่ แต่พอสาวขึ้นมาแล้วมันหลุด น่าจะโดนไม่เต็ม น้ำแห้งมากครับ ช่วงนี้ ไปที่ไหนก็ไม่มีหมายเลย ก็ยังพอมีหมายแห่งนี้ครับให้ได้ ทำกันได้ยิงปลาให้ดู ก็มาตามรับชมลุ้นดูครับว่าจะได้ปลาสักตัวไหมวันนี้ แต่ที่แน่ๆพลาดไปแล้วดอกแรก โคนเต็มลูกดอกเลย ไปติดตามรับชมลุ้นดูครับ ปลาช่อนครับคุณผู้ชมลอยอยู่นู่นไกลๆนู่น ระยะก็น่าจะ20 เมตรได้เลย แต่ตัวไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ นู่นครับ ลมจัง โดนไหม ตกลงตรงเลยนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้ไม่โดน มันไกลเกิน ตัวไม่ใหญ่ครับ คุณผู้ชมครับ วาสนาไม่ได้กินตัวใหญ่ <coughs> ก็ยิงไปช่อนป๊อกครับ ถ่ายไม่ทันช็อตยิงเพราะว่ามันน้ำมันขุ่นครับ ขึ้นเร็วลงเร็ว ตัวนี้ก็ขึ้นก็ ลงไปแล้วครับยิงตามหลังก็ยังโดนอยู่ ปลาช่อนป๊อกครับตัวนึง ครับ ครับขออนุญาตเอาปลาครับ ไม่ได้ยิงแล้วก็ต้องเอาครับ มันพันไม้เลยโอ้โห ไปครับ อู้ลงมาดูใกล้ๆก็ไม่ตกเท่าไหร่นะครับนี่ ตัวสวยอยู่นะ เนี่ย พันไหนอีกดีเนาะ พาไปพันที่ไหนอีก น่าจะโดนไม้อยู่ลึกๆมั้ง โอเค ปานครับเดี๋ยวค่อยดูใหม่ครับ นี่ครับเนาะ ใส่ปลา <coughs> ก็ไม่เล็กนับนี่ ก็กินอิ่มได้ทั้งสองคนเลย เดี๋ยวตามต่อดูอีกสักชั่วโมงหนึ่งครับว่าจะมีผลงานต่อไหม ไปติดตามรับชมครับ อีกสักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวก็กลับละ โอเคครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับคุณผู้ชม อยู่ลึกครับ มีแต่ปลานิลน้อย ลอย ข้างนอกเป็นปลาช่อนใหญ่ตัวนั้น ไอ้ตรงนี้ตรงข้างหน้านี่จะมีปลาช่อนใหญ่ลอยเข้าลอยออกนะครับ แต่เรามานั่งปุ๊บนี่ไม่เจอเลย มีแต่ปลานิลน้อยครับลอยเล่นอยู่ตามน้ำตื้นๆเลย ปลาเขาเล่นน้ำตื้นครับ มีปลาช่อนใหญ่ตัวหนึ่งลอยเข้าลอยออกอยู่นี่ แต่พอมานั่งเนี่ยกลับมองไม่เห็นครับ ไม่เจอเลย นั่งอยู่ต่ำเลยครับนี่นั่งติดดินเลย ต้นมะขามก็น่าจะขึ้นยากครับต้นนี้ เพราะมันไม่มีที่นั่งครับเนาะ แล้วก็รกด้วย ไปไหนแล้วเนาะปลาช่อนใหญ่ตัวนี้ ไซส์ก็น่าจะ เกินครึ่งกิโลได้อยู่ครับ อุ้ยบัง ยิงไม่ได้ ลอยเข้าพุ่มข้างหน้า โอ้ ตัวใหญ่ด้วยนะปลาช่อนตัวนี้ ขึ้นไหมเนาะ เจอแล้วครับแต่เข้ามาพุ่มไม้ครับพุ่มไม้ข้างฝั่งนี่ ออกไปแล้วออกไปแล้วอู้ ไม่ลอยเร็วจังอะ ไม่เห็นผมเหรอ ปะโถเอ้ย ตัวเบลอเลย ออกไปแล้ว ทำไมครับเผื่อเข้ามาอีก อะไรวะ ครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ <coughs> ฟ้าก็มืดมาแล้วครับ ตรงข้างหน้าผมนี่มืดมาหมดแล้วครับนี่ แถวๆนี้ มืดมาหมดแล้วครับฟ้าร้องมาแล้วด้วย งั้นผมก็จะกลับแล้วครับ สรุปผลงานวันนี้ก็1แต้มนะครับ ดีกว่าแห้วเนาะ นี่ครับ ก็ดีกว่าแห้วอยู่ยังไม่ตายครับนี่ เป็นชั่วโมงแล้วยังไม่ตายเลยเพราะผมเอาใส่ไว้ในกระเป๋า <laughs> ก็ยังดิ้นแข็งแรงอยู่ ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรับชมให้ผมด้วยนะครับพรานปลาPL ครับ ฝากไว้สักช่องเลยครับพรานปลาPL ผลงานก็แต้มเดียวอย่างที่เห็นนะครับ น้ำมันขุ่นครับ มองปลาไม่ทัน ที่แรกว่าจะนั่งเฝ้าไอ้ปลาช่อนตัวที่เห็นตัว ล่าสุดที่ยิงไม่ทันนั่นอยู่ ตอนนี้ฟ้าร้องมาผมเลยต้องจำเป็นต้องกลับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับผลงานปลาช่อนหนึ่งแต้มสวยๆเลย อย่าดิ้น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  ไปแล้วครับ สวัสดีครับ